สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีต้อนรับกลับสู่ NBA Game Day กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ขอแบ่งเป็น สอง part นะ เพราะว่ามันมีถึง สิบเอ็ด คู่เลยด้วยกัน เพราะฉะนั้นผมก็อ่ะแบ่งดีกว่านะครับ ไม่งั้นเนี่ยคลิปมันจะยาวไปนะสำหรับแต่ละคลิป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูไอ้ช่วงที่แข่งกันแรกๆเลยก่อนนะครับว่าเฮ้ยมันจบกันไปเป็นยังไงบ้างนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เราด้วยนะฮะรวมถึงนะครับอย่าลืมนะว่าถ้าใครเนี่ยอยากได้การ์ดนักบาส NBA นักฟุตบอลหรือว่า figure ต่างๆเนี่ยก็สามารถไปดูได้นะครับที่ Facebook ของ Moon Star Shop ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้ description นี้แล้วนะครับ และถ้าใครอยากได้รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อย่าลืมใช้โค้ดอย่าง DBCB ด้วยนะครับ จะได้รับไปเลยเนาะสำหรับเกมแรกนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่ามันเดือดมากๆ เพราะว่าเกมนี้คือ Washington Wizards เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Boston Celtics และสามารถชนะไปได้ หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง และต้องต่อเวลาถึง สอง ครั้งเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเอาภาพรวมเนี่ยก็เรียกได้ว่านั่น Washington Wizards นำก่อนในช่วง สอง quarter แรก แต่ว่า สอง quarter หลังเนี่ยกลับกลายเป็นทางด้าน Boston Celtics นะครับ แล้วทีนี้ โอ ที ที่หนึ่งเนี่ยก็กลายเป็นทั้งคู่เสมอกันนะ หกต่อหก แต่ส่วน โอ ที สุดท้ายก็คือกลายเป็น Washington Wizards นะครับชนะใน quarter นี้ไป หกต่อสาม นั่นเอง ก็เป็นอะไรที่มันมากๆนะครับ ผู้เล่นหลากหลายคนเนี่ยทำสกอร์ได้ดีนะของทางด้าน Washington Wizards บรัดลีย์บิลก็ขึ้นมารวมถึงลูกสุดท้ายที่ทางด้านของเจเลนบราวน์จะยิงตีเสมอเนี่ยนะครับทางด้านของ เค ซี พี ก็มาตบบอลออกไปจากมือต่อหน้าต่อตาแล้วก็ save ชีวิต Wizards ไปได้นะ ไม่ต้องไปต่อเวลารอบที่ สาม ด้วย เออ ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเล่นได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ แล้วทั้งสองทีมเนี่ยก็สูสีกันพอสมควรนะนั่นก็คือ turnover เนี่ยก็มีต่างกันนิดเดียวใช่ไหม point of turnover ก็ต่างกันไม่เยอะ หรือว่าจะเป็นการนำห่างที่สุดเนี่ย Washington Wizards ก็นำห่างมากสุดแค่ เก้า แต้ม แต่ทางด้าน Boston Celtics ก็มีเพียง หก แต้มเท่านั้นที่นำห่างมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าโอ้โหเป็นเกมที่เดือดดาลมากๆ สิ่งที่มันจะแตกต่างกันสักหน่อยก็คือทางด้าน Boston Celtics เนี่ย bench point หรือว่าคะแนนจากม้านั่งสำรองจะเยอะกว่านะครับอยู่ที่ สามสิบเอ็ด แต้ม ส่วน Washington Wizards เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ แต้มเท่านั้นนะครับเอาละฮะ ทีนี้เรามาเช็ค box score กันหน่อยนะครับ เรียกได้ว่ามี Double Digit Scoring ถึง สี่ คน และก็แน่นอนครับว่า โอ้โห คนเหล่านี้โหดร้ายมากๆฮะ Spencer Dinwiddie ครับ กดไป ยี่สิบ แต้มนะครับ วันนี้ Spencer Dinwiddie ยิง สาม แต้มไม่แม่นเลยนะ ยิงไป เจ็ด ลงไป หนึ่ง แต่ก็ทำได้ดีเพราะมีอีก เก้า rebound แล้วก็ สี่ assist นะครับ ทางด้าน Bradley Beal ฮะ เป็นหัวหอกเลย แล้วก็เป็นคนที่ทำแต้มที่สำคัญเนี่ย ให้กับทางด้าน Washington Wizards ได้หลายช่วงมากๆถึงท้าย quarter ที่ สี่ ทั้งในช่วง overtime นะครับทางด้าน Bradley Beal เนี่ยแหละเป็นคนยกระดับจริงๆ ใช่ไหม กดไป สามสิบหก แต้มไม่พอนะครับ มี หก assist แล้วก็ เจ็ด rebound ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ยิงได้ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะ แต่ว่า free throw เนี่ยเก็บได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยิงไป เก้า ลงไป เก้า นะทางด้านของ Montrezl Harrell ก็ยังฟอร์มดีต่อเนื่องครับ อยู่ที่ ยี่สิบ แต้มแล้วก็ สิบสี่ rebound นะครับ แต่ว่าคนที่ดีมากกว่านั้นฮะ แล้วกลายเป็นว่า โอ้โห สกุรังิแห่งวอชิงตันวิสาดได้กลับมาแล้วฮะ นั่นก็คือทางด้านของคาร์ลคูสมาครับ ล่อไป สิบเจ็ด แต้มกับอีก สิบเจ็ด rebound โหดมากๆนะครับ แล้ววันนี้field goal ก็ดีด้วย สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆนะสำหรับ สี่ห้า คนนี้สำหรับทางด้านวอชิงตันวิสาด เค ซี พี เนี่ยวันนี้ก็ไม่ค่อยมานะครับ ยิงไป สอง แต้มแต่ว่าก็ได้ลูกสุดท้ายแหละที่ช่วยไว้ ซึ่งวันนี้เนี่ยสามแต้มของวิสาดก็ไม่ค่อยดีนะ มีอยู่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าทำไมทางด้านของเซลติกถึงแพ้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปดูกันทางด้านของ Boston Celtics นะครับ ก็นำมาโดยเจเลนบราวน์กับเจสันเททัมเหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือบราวน์เนี่ยกดไป สามสิบสี่ แต้มนะครับ หก rebound เจสันเททัมเนี่ย ยี่สิบเจ็ด แต้มกับอีก สิบห้า rebound รวมถึง สอง steal หนึ่ง บล็อกด้วยนะครับ ก็คือแต้มเนี่ยก็ดูดีใช่ไหม ยี่สิบเจ็ด กับ สามสิบสี่ แต่บอกเลยนะครับว่าทั้งสองคนนี้ยิง สาม แต้มไม่ลงเลยนะฮะ ยิง สาม แต้มไม่ลงเลยทั้งสองคนเนี่ยยิงไป ห้า ลูกลงไปศูนย์ลูก แล้วถ้าถามว่าเฮ้ยคนอื่นก็ต้องยิงได้บ้างสิ แน่นอนครับว่าไม่ใช่ฮะทางด้าน Boston Celtics เนี่ยยิง สาม แต้มไปทั้งหมด ยี่สิบหก ลูกคือ attempt น้อยแล้วนะ แต่ว่าลงน้อยกว่านั่นก็คือ สอง ลูกนะ เป็น เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ แล้วหลังเกมเนี่ยทางด้านของจอร์จริชาร์ดสันก็ยังได้ออกมาบอกอีกด้วยนะว่าทางด้านผู้เล่นที่ตำแหน่งการ์ดของวอชิงตันวิสาดเนี่ยโอ้โหเล่นเกมรับได้ดีมากๆจริงๆนั่นคือส่วนหนึ่งที่เราเนี่ยยิง สาม แต้มได้ยากมากๆ เรื่องนี้ก็ต้องชมทางด้านของวอชิงตันวิสาดด้วยนะครับ ซึ่งคนที่โดดเด่นนอกจากนั้นเนี่ยก็เป็นจอร์จริชาร์ดสันเองนี่แหละที่ทำไปถึง สิบแปด แต้มยิง สาม แต้มไป สี่ ลูกลงไป หนึ่ง ลูกเท่านั้น นอกนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าไม่ค่อยจะมีใครโดดเด่นเลยนะฮะ อัลฮอร์ฟอร์ดก็ แปด แต้ม ห้า assist สิบ rebound แล้วก็ไม่มีใครทำ double digit scoring เลย ซึ่งเรื่องนี้แหละก็น่าจะเป็นเหตุผลหลักๆที่ทำให้ทางด้านวอชิงตันวิสาดเนี่ยสามารถชนะทางด้านบอสตันเซลติกไปได้ซึ่งหลังจากจบเกมนี้นะครับทางด้านวอชิงตันวิสาเนี่ยก็กลายเป็นว่ามีสถิติ ห้าหนึ่ง เกาะกลุ่มอยู่กับทางด้าน Eastern Conference ที่มีสถิติดีที่สุดอีกทั้ง สี่ ทีมด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของ Boston Celtics เนี่ยตอนนี้ก็ร่วงลงมาแล้วครับ อยู่อันดับที่ สิบสอง ยังไม่ได้อยู่ในโซน Play-in ด้วยซ้ำนะครับ ชนะไป สอง แล้วก็แพ้ไป สี่ แล้วก็มาถึงคู่ถัดมาอย่าง Detroit Pistons เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Orlando Magic ครับ แล้วก็ชนะไป หนึ่งร้อยสิบ ต่อ หนึ่งร้อยสาม นะฮะ ซึ่งดูแล้วเกมนี้เนี่ยทางด้าน Detroit ก็ส่วนใหญ่จะเป็นผู้นำซะมากกว่านะ แล้วก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่สามารถนำได้ถึง สิบแปด แต้มเลยทีเดียวนะครับ แล้ว bench point ของ Detroit Pistons เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเก้า แต้มเลยนะ ก็คือมากกว่าตัวจริงเสียด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ใช่ไหมแล้วกดไป ห้าสิบเก้า แต้มคือเยอะมากนะ ทางด้าน Orlando Magic bench point ก็อยู่ถึง สี่สิบเอ็ด แต้มนะครับ turnover เนี่ยก็ใกล้เคียงกันด้วยเนาะ แล้ววันนี้เนี่ยก็เป็นการ start หรือว่าจุดเริ่มต้นในช่วง regular season ของคนนี้ครับ ทางด้านของ Cade Cunningham ด้วยนั่นเอง ทีนี้เราลองมาดูกันหน่อยครับว่าทางด้านของ Detroit Pistons เนี่ยมีใครโดดเด่นกันบ้างนะฮะ เราจะเริ่มแรกด้วย Cade Cunningham ซึ่งวันนี้ได้ลงไป สิบเก้า นาทีนะครับ field goal เนี่ยไม่ดีเลยไม่ดีจริงๆนะครับ ยิงไป แปด ลงไป หนึ่ง นะครับ สาม แต้ม ห้า ลูกก็ยิงไม่ลงเลยนะครับ แต่มี เจ็ด rebound กับอีก สอง assist นั่นเองนะครับทำไปทั้งหมด สอง แต้ม รู้สึกว่าอาจจะยังปรับตัวกันเข้าไม่ได้ ผมต้องว่าต้องรอทางด้าน Cade มากกว่านี้นะ และคนที่โดดเด่นตามมาก็คือทางด้านของเจเรมี่แกรนต์เนี่ยแหละครับทำไป ยี่สิบสอง แต้ม ห้า assist เจ็ด rebound เนาะแล้วก็กลายเป็นตัวสำรองอย่างเคลลี่โอลินิกที่ทำไปอีก สิบแปด แต้ม นอกนั้นเนี่ยก็มีหลายคนที่ทำ double digit scoring ได้ดีนะซาดิกเบย์อย่างนี้นะฮะทางด้านคอรีโจเซฟรวมถึงจอร์จแจ็กสันด้วยอ่ะทีนี้ลองมาดูทางด้านของ Orlando Magic กันสักหน่อยนะครับ ทางด้านของ Orlando Magic เนี่ยวันนี้ก็โดดเด่นในเรื่อง สาม แต้มนะ ยิงไป สามสิบสอง ครั้งลงไป สิบหก ลูกนะครับทำได้ดีกันหลายคน ทางด้านของฟรานซ์วากเนอร์ก็ทำไป สิบเก้า แต้มนะครับ ทางด้านของโมบัมบ้า สิบ แต้ม ทางด้านของโคแอนโทนีเนี่ยก็ยังฟอร์มร้อนแรงนะ สิบห้า แต้ม สิบ rebound สาม assist ส่วนจาเลนซักวันนี้เนี่ยมีไปเพียงแค่ สิบ แต้มเท่านั้นนะครับ มี หก assist แล้วก็ ห้า rebound นั่นเอง นอกจากนั้นเนี่ยตัวสำรองก็อย่างมอริสวากเนอร์ทางด้าน อาร์ เจ แฮมตันที่ทำ Double Digit Scoring นะฮะ แล้วพอจบเกมเกมนี้นะครับก็กลายเป็นว่า Detroit Pistons เนี่ยก็อยู่ที่อันดับ สิบสาม นะชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ นะครับ ส่วน Orlando Magic ครับก็อยู่ที่ชนะ หนึ่ง แพ้ หก นั่นเองนะครับอยู่อันดับที่ สิบสี่ แล้วก็มาถึงเกมต่อมาครับ นี่ที่ New Orleans Pelicans เนี่ยเปิดบ้านแพ้ทางด้านของ New York Knicks ไป หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะ โดยเฉพาะว่าวันนี้เนี่ย โอ้โห New York Knicks เล่นดีมาก ไม่ปล่อยให้ทางด้านของ Pelicans ได้นำเลยแม้แต่ครั้งเดียว หรือว่าจะเป็นการตีเสมอเนี่ย ก็ไม่ได้อย่างนั้นเช่นกันครับ โหดมากๆ รวมถึงวันนี้เนี่ยยังเป็นวันของ อาร์ เจ Barrett ด้วยนะครับทำ Career High ไป สามสิบห้า แต้มนะครับ แล้วก็ Bench Point เนี่ยก็ทำได้ดีนะ ทั้ง สอง ทีม สามสิบสอง แต้มแล้วก็ สามสิบสอง แต้มทั้ง สอง ทีมนะครับ Turnover เนี่ยก็ใกล้เคียงกัน แต่ว่าทางด้านของ New York Knicks มีประสิทธิภาพที่ดีกว่าจริงๆนะครับ ทีนี้เรามาดูทางด้านของ New Orleans Pelicans กันก่อนดีกว่านะครับ ผู้แพ้ในวันนี้ก็ทำ Double Digit Scoring ไปถึง หก คนนะ ก็ทางด้าน Josh Hart ทางด้าน Herbert Jones นะครับ ทางด้าน Jonas Valanciunas เนี่ยโดดเด่นมาก ยี่สิบเจ็ด แต้ม สิบสี่ rebound สี่ assist นะครับ โดดเด่นมาหลายเกมและเดวันเต้แกรมก็อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด แต้มนะครับ แปด assist แล้วก็ สาม rebound นั่นเอง ส่วนตัวสำรองเนี่ยที่โดดเด่นก็คือคิลาลิวอิสจูเนียร์นั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยก็ยิง สาม แต้มไปเพียงแค่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะ แล้ววันนี้เนี่ยก็ไม่มีทางด้านแบรนดอนอินแกรมแล้วก็ไซออนวิลเลียมสันด้วย เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นเกมที่ยากพอสมควรครับสำหรับ New Orleans Pelicans ส่วนทางด้านของ New York Knicks ก็จัดเต็มครับ Double Digit Scoring ถึง หก คนเช่นกัน แต่ว่าวันนี้ยิง สาม แต้มดีนะ ยิงลงไปถึง ห้าสิบ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ฮะ ยิงไป สามสิบสาม ลูกลงไป สิบเก้า ลูกเลยด้วยกัน โดยเฉพาะ อาร์ เจ Barrett ที่ผมบอกเนี่ยแหละ วันนี้ยิงไป แปด ลงไป หก เลยนะครับสำหรับ สาม แต้มทำไป สามสิบห้า แต้ม Career High หก Assist แล้วก็ แปด Rebound ครับ Julius Randle วันนี้ก็ไม่ต้องรับภาระหนักมากนะฮะทำไป สิบ แต้มเท่านั้นนะ อีแวนโฟนิเยก็ทำได้ดีครับ เช่นเดียวกับเคมบ้าวอลเกอร์ที่ทั้งสองคนนี้กดไป สิบเก้า แต้มทั้งคู่แล้ว สาม แต้มก็ดีทั้งคู่ด้วยนะดีโรสวันนี้ก็ลงไปเพียงแค่ สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็ทำไป ห้า แต้มทางด้านทาชกิฟสันกับอเล็กเบิร์กส์ก็เล่นดีด้วยเช่นกันนะครับซึ่งผลการแข่งขันนี้นะครับก็ทำให้ Pelicans เนี่ยต้องแพ้ในบ้าน สี่ เกมรวดแล้วนะครับ แล้วก็อยู่บ๊วยของฝั่ง Western Conference อยู่ที่ หนึ่ง นะฮะ ชนะ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปถึง หก ส่วนทางด้าน New York Knicks ก็ยังเป็นที่ หนึ่ง เช่นเคยของ Eastern Conference ขยับขึ้นมาเป็นชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง นั่นเองนะครับสำหรับเกมถัดมาก็คือ Indiana Pacers นะครับต้องแพ้ในบ้านนะครับ เก้าสิบสี่ต่อ เก้าสิบเจ็ด ให้กับ Toronto Raptors ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าผลัดกันนำผลัดกันตามผลัดกันเสมออย่างสนุกสนานนะครับ ซึ่ง Indiana เนี่ยต้อง turnover ไปถึง สิบเก้า ครั้ง ส่วน Toronto turnover ไป สิบห้า ครั้งนั่นเองนะครับ หลายๆอย่างสูสีกันมากนะ เป็นเกมที่สนุกมากๆเช่นกัน และเป็นเกมที่ดีมากๆของ Scottie Barnes ด้วยนะครับ เพราะว่าทางด้านของ Scottie Barnes เนี่ยก็ยิง free throw clutch ไปได้นะฮะสองลูกติดแล้วก็ทำให้ห่าง สาม แต้มเนาะแล้วโดมันทัสซาโบนิสเนี่ยก็ยิงไม่ลงในการตีเสมอนั่นเองนะครับ แต่ว่าเรามาดูทางด้านอินเดียนาเพเซอร์ก่อนดีกว่านะครับ คนที่โดดเด่นก็โดมันทัสซาโบนิสนี่แหละทำไป ยี่สิบสอง แต้ม สิบสี่ rebound นะครับคาริสลูเวิร์ลงมาเนี่ย โอ้โห ก็ทำได้ดีนะ วันนี้ก็เป็นเกมแรกด้วยนะครับนะฮะที่กลับมานะทำไป สิบห้า แต้มไมล์เทอร์เนอร์ก็ double double นะครับคริสดูอาเต้นะครับก็ทำไป สิบสอง แต้มนะครับแล้วก็ หก rebound รวมกับ หก assist เช่นกันฮะแต่พอมาเปรียบเทียบกับโตรอนโตแรปเตอร์แล้วเนี่ย โอ้โห ก็เรียกได้ว่าพอฟัดพอเหวี่ยงเลยครับ ทางด้านของสตอตตี้บาร์วันนี้กดไป ยี่สิบเอ็ด แต้ม สิบสอง rebound เลยเช่นกันนะครับ วันนี้field goal เนี่ยก็ ห้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ถือว่าโดดเด่นมากๆครับในวันนี้เนาะแล้วก็ทางด้านเฟรดแวนวีดกดไปอีก สิบหก แต้มรวมถึงยิง สาม แต้มลูกสำคัญในช่วงท้ายเกมอีกด้วยนะ หรือว่าจะเป็น โอ จี อนูโนบีครับที่บวกไปอีก สิบห้า แต้ม ส่วนตัวสำรองที่โดดเด่นเนี่ยก็คือซูวินฮาลุกนะครับที่กดไป สิบหก แต้มด้วยเช่นกันนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยสามแต้มของทั้งสองฝั่งก็ใกล้เคียงกันนะทางด้านโตรอนโตแรปเตอร์เนี่ย สามสิบสี่จุดสี่ ส่วนทางด้านของอินเดียนาเพเซอร์นี่ สามสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนคู่ถัดมานะครับก็คือทางด้านของ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เปิดบ้านถล่ม Atlanta Hawks ไป หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ต่อ เก้าสิบสี่ นะครับ ซึ่งฟิลลี่ชนะหมดทุก quarter ครับตั้งแต่ quarter ที่ หนึ่ง ยัน quarter ที่ สี่ รวมถึงสามารถทำแต้มห่างได้มากที่สุดถึง สามสิบสาม แต้มเลยทีเดียวนะครับ ตัวสำรองเนี่ยก็เล่นได้ดีนะครับของฟิลลี่รวมถึงทางด้าน Atlanta Hawks ด้วยนะ แต่ว่าทางด้านของตัวจริงของ Atlanta Hawks เนี่ยดูจะไม่ค่อยได้อะไรมากสักเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้แล้ว turnover ของ Hawks เนี่ยก็มีสูงถึง สิบเก้า ครั้งเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเช็ค box score กันหน่อยนะครับ จากทางด้านของฟิลลี่เนาะวันนี้เนี่ยก็นำมาโดยโทเบสแฮร์ริสครับกดไป ยี่สิบสอง แต้ม สิบเอ็ด rebound แล้วก็ สี่ assist นะ ทางด้านโจเอลเอมบีดก็ยังฟอร์มดีต่อเนื่องครับ สิบ สิบเก้า แต้มนะครับ ห้า rebound แล้ววันนี้ก็ลงไปเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะ เซธเคอรีสิบห้า แต้ม ไทริสแม็กซี่ก็ยังโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับสำหรับการเล่นเป็น point guard ตัวจริงยาวๆนะครับ สิบหก แต้มแล้วก็สาม assist นั่นเอง ตัวสำรองก็โอ้โหทำได้ดีหลายคนครับ อย่างเชคมิลตัน สิบเอ็ด แต้ม แล้วก็มาติสไตบูที่ สิบเอ็ด แต้มนะครับ ซึ่งวันนี้ก็การยิง สาม แต้มอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าดูดีมากๆนะ ถือว่าดูดีมากๆ แล้ววันนี้ free throw ของทางด้าน Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เนี่ยได้ไป สิบเก้า ลูก ลงไปถึง สิบแปด ลูกก็คือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ การยิง field goal ทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ที่ ห้าสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย ทีนี้มาถึงทางด้านของ Atlanta Hawks กันบ้างนะครับ ที่วันนี้เนี่ย attempt การยิงเยอะกว่าทางด้านของ Philadelphia นะ อยู่ที่ เก้าสิบห้า ครั้ง ทางด้านของ เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบหก ครั้งเท่านั้น แต่วันนี้ยิงไม่ค่อยแม่นกันสักเท่าไหร่ครับสำหรับ Atlanta Hawks เพราะจบไปด้วย สามสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ การยิง สาม แต้มเนี่ยก็ยิงได้น้อยนะ ยิงไป ยี่สิบสอง ลงไป แปด ครั้งนะเป็น สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเนาะ ทีนี้เรามาเช็ค stat กันหน่อยละกันโบยานบ็อกดานโนวิชเนี่ยไม่ใช่โบยานสิต้องบอกว่าบ็อกดานบ็อกดานโนวิชเนี่ยทำไป สิบสาม แต้มนะครับ คลินคาเบล่า double double สิบเอ็ด แต้ม สิบสอง rebound ทางด้านเทรยังวันนี้ก็โชว์ฟอร์มไม่ค่อยออกครับ ยิงไป สิบหก ลงไป ห้า ลูกเท่านั้นนะ ยิง สาม แต้มลงไปเพียงแค่ หนึ่ง ลูกเท่านั้นนะครับทำไป สิบสาม แต้ม แล้วก็ได้ไปเพียงแค่ สิบ assist เท่านั้นเอง ทางด้านแคมเรดดิชที่ลงมาเป็นตัวสำรองเนี่ยก็กดไป สิบหก แต้มนะครับ นอกจากนั้นก็กลายเป็นว่าตัวสำรองต่างๆเนี่ยก็ทยอยทยอยลงมาแล้วก็แบ่งกันทำแต้มไปนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ต้องพ่ายแพ้ไปนะครับสำหรับทางด้านของ Atlanta Hawks ซึ่งนั่นทำให้ทางด้านของ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เนี่ยขยับขึ้นไปเป็นที่ หก แล้วนะครับ ชนะ สี่ แพ้ สอง ส่วนทางด้านของ Atlanta Hawks เนี่ย โอ้โห ตอนนี้กลายเป็นว่าชนะ สาม แพ้ สาม นะครับ เท่ากับ Brooklyn Nets แล้วด้วยนะฮะ